ร่วมสุขภาพดีโดย Thailand Best Shopping Fair สองพันสิบสาม ที่ Impact
สวัสดีครับ หลายๆคนคงประสบปัญหา มีหนู มียุง มีแมลงรบกวนต่างๆที่บ้านค่อนข้างเยอะนะครับ หลายคนซื้ออุปกรณ์สร้างความถี่ไล่หนูไล่ยุง เพื่อนำไปใช้ที่บ้าน ถามว่าเครื่องที่สร้างความถี่ดังกล่าว มีผลเสียกับร่างกายของคนเราหรือไม่นะครับ โดยทั่วไปแล้ว เครื่องคลื่นความถี่ที่ใช้ไล่หนูหรือไล่ยุงเนี่ยจะใช้คลื่นความถี่ที่ค่อนข้างต่ำ นะฮะ ซึ่งต่ำกว่าระดับโสตประสาทของเราจะรับได้ ทำให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้รู้สึกรำคาญและไม่อยากจะเข้าใกล้นะครับ แต่ในคนทั่วไปเนี่ยไม่มีผลกระทบ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ เครื่องอื่นๆที่จะมีผลกระทบกับเรา ได้แก่เครื่องที่สร้างกลิ่นขึ้นมา ซึ่งเครื่องพวกนี้เนี่ยจะมีสารเคมีบางอย่างระเหยขึ้นมา เวลาที่มีสารเคมีเหล่านี้ระเหยขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำอันตรายต่อระบบการหายใจทางเดินหายใจของเราได้ ถ้าไม่จำเป็นเราควรจะหลีกเลี่ยงเครื่องเหล่านี้ครับ